สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ซี เอฟ Moto Chronic Thailand นะครับ วันนี้เรามาพบกันเป็น อี พี ที่ เจ็ด นะครับ เป็น อี พี ที่ต่อจากอันเก่านะครับ อ่า เส้นทางนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อ่า เรามี เราจะมี อ่า คนติดตามมาด้วยนะครับ หรือคนบอกทางนะครับ ขึ้นมาด้วยนะครับ ทางจะลื่นประมาณนี้นะครับ อ่า ตอนขึ้นใน ในวิดีโอนี่จะค่อนข้างชันพอสมควรนะครับ สังเกตรถนะครับ สปรินต์แบบสุดแรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่า หนึ่ง เรามีผู้โดยสารมาหนึ่งคนนะครับ แล้วทางเขาก็จะบังคับพอสมควรเช่นกันนะครับ ทางนะครับก็ตรงนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ สามารถทำความเร็วได้ในระดับหนึ่งนะครับ ต้องผ่านบ้านคนนะครับ ตรงนี้ต้องค่อยๆวิ่งนะครับ ค่อยๆวิ่งนะครับ ค่อนข้างสำคัญนะครับ การจะผ่านหมู่บ้านบ้านคนนะครับ ควรชะลอรถวิ่งช้าๆที่สุดเท่าที่จะช้าได้นะครับ ตอนนี้สมาชิกเราก็วิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับทางนะครับจะค่อนข้างมีความเอียงนะครับ มีความเอียงนะ เอียงด้านขวานะครับ พอเอียงขวาเสร็จเอียงซ้ายต่อเลยนะครับ สังเกตรถด้านหน้านะครับ ในการตกร่องนะครับ มันจะมีร่องลึกนะฮะ ด้านซ้ายนะครับ ช่วงยุบช่วงยืดคันหน้าเขาก็จะดีพอสมควรเช่นกันนะครับตอนนี้นะครับ รถก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่า จอดรอท่านสมาชิกท่านอื่นนะฮะ ที่กำลังตามมา เพราะว่า อ่า ชุดหน้าที่เราวิ่งไปเนี่ย วิ่งกันค่อนข้างเร็วพอสมควรนะครับ มาดูช็อตนี้กันบ้างนะครับ ช็อตนี้ก็สังเกตรถคันหน้านะครับ จะชันมากๆครับ ตรงนี้ชัน ชันมากๆเลยก็ว่าได้นะฮะ รถคันเล็กนิดเดียวนะครับสังเกตคันที่กำลังวิ่งขึ้นแล้วก็ที่กำลังลงนะครับ สังเกตดูขาลงนะครับ โฟ โล นะครับ โฟโล นะครับ สอง ใช้สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ อ่า ค่อยๆไปนะครับ ตรงนี้เราต้องจอดรอก่อนนะครับ เพื่อให้คันหน้าได้เทคตัวขึ้นไปนะครับ ทุกคันต้องมีการทิ้งระยะนะครับ จะไม่สามารถวิ่งต่อกันได้นะครับ เพราะว่า อ่า รถต้องมีการเทคตัวนะครับ เผื่อมีผิดพลาดนะครับ จะได้แก้ไขได้ประมาณนี้ เผื่อเขาเทคตัววิ่งขึ้นไม่ได้ เขาสามารถถอยหลังกลับมาตั้งหลักได้นะครับ ครับ อตอนนี้ก็เป็นของตัว ยู พันนะครับที่เทคขึ้นนะครับ สังเกตนะครับหน้ารถนะครับจะค่อนข้างสั่นนะครับเพราะว่าหนึ่งเรามีผู้โดยสารนะครับทำให้ท้ายหนักนะครับหน้าลอยนะครับแล้วก็พร้อมมีสัมภาระด้วยนะครับ แล้วก็เขาค่อนข้างชันพอสมควรนะครับภูเขาค่อนข้างชัน ครับ ก็ค่อยๆลงต่อนะครับ สังเกตเส้นทางดูนะครับ ทางจะค่อนข้างที่จะบังคับพอสมควรนะครับ วิ่งทางลักษณะนี้นะฮะห้ามหลุดลายเด็ดขาดนะครับเราไม่ทราบเลยว่าด้านข้างคือล่องหรืออะไรนะครับอตอนนี้เราเทคตัวขึ้นนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตรงไหนที่เราทำความเร็วได้นะครับจะสังเกตความเร็วของรถนะฮะจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วเป็นการส่งรถด้วยนะฮะเพราะว่าหนึ่งเมื่อรถเราหนักนะครับเราต้องมีการ อ่า อ่า กดคันเร่งนะครับเพื่อส่งรถให้แรงที่สุดเท่าที่ที่จะแรงได้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขับกันไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งบนสันเขานะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะว่าลื่นลื่นง่ายมากนะครับ ทางบางช่วงก็เละมากบางช่วงก็ไม่เละนะครับ ดูจากยางรถด้านหน้านะครับอตอนนี้เขาสลัดขี้ดินออกหมดแล้วนะครับ อพอเจอเนินนะครับสิ่งที่ต้องทำคือทิ้งระยะก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเทคขึ้นนะครับกดคันเร่งเต็มที่นะครับ ทางจะค่อนข้างฟิตมากนะครับค่อนข้างฟิตมากๆนะครับ การตามท้ายกันแบบชิดๆแบบนี้นะครับค่อนข้างอันตรายนะครับ เพราะว่าเราต้องคอยเบรกอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ถ้าคันหน้าเบรกกระทันหันครับคันหลังมีมีอัดท้ายแน่นอนนะครับ เราควรทิ้งระยะนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับมีสองทางนะครับมีทางซ้ายกับทางขวานะครับ ต้องรอเพื่อนสมาชิกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปถ้าไม่เป็นทางแยกแบบนี้นะครับแล้วเราวิ่งไปนะครับเขาไม่ได้อ่านลายนะครับเขาจะวิ่งหลงไปอีกทางหนึ่ง ซึ่งการหลงในทางนี้นะครับ จะค่อนข้างกลับ และหาที่กลับรถค่อนข้างยากพอสมควรเพราะว่ามันเป็นที่พื้นที่ ครับตอนนี้เราก็มาลงกันเหมือนเดิมนะครับ สังเกตเส้นทางดีๆนะครับ จะแคบ แคบมากๆนะครับ ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ จะมีลื่นบ้างไม่ลื่นบ้างนะครับ เป็นระยะระยะนะครับ เพราะก่อนที่จะขึ้นเขากันมานะ จะมีฝนตกมาแล้วนะครับ ครับ เราก็ไปกันต่อกันเรื่อยๆนะครับ สองข้างทางนะครับ ก็จะเป็นนะครับ สิ่งที่ชาวบ้านเขาปลูกกันไว้นะครับ เป็นพวกผักผลไม้ต่างๆนะครับ เส้นทางนะครับ จะมีขึ้นและลงอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะเราวิ่งบนสันเขานะครับ วิ่งลูกต่อลูกเลยนะครับ ตอนนี้เราจะเข้า ป่าเล็กๆนะครับ สิ่งที่อันตรายที่สุดในการลุย ป่าหรือเป็นถนนลักษณะเป็นซุ้มแบบนี้นะครับ เป็นพวกไม้นะครับ กิ่งไม้ที่อันตรายนะครับ อันนี้ควรมองไกลๆเลยนะครับว่าตรงไหนมีไม้บ้างนะครับ หรือดูจากคันหน้าก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็มาลงกันต่อนะครับ ดูธรรมชาติสองข้างทางนะฮะ จะค่อนข้างสวยมากนะครับ ตอนนี้นะครับขึ้นเขานะครับ เทคตัวขึ้น ดูจากข้างหน้านะครับ รถจะมีการ ขึ้นเป็นลอนๆนะครับ เป็นเนินๆเล็กๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สบายๆสำหรับ เอ ที วี และ ยู ที วี วิ่งสบายๆมากนะครับ ครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ชมธรรมชาติสองข้างทางนะครับ วันนี้มานะครับ โดนฝนแค่ช่วงเดียวนะครับ นิดเดียวนะ ไม่ ไม่เยอะนะครับ เพราะฝนตกตรงนี้ไปแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ มาถึงเพื่อน เพื่อนสมาชิกกันแล้วนะครับ อ่า สังเกตด้านหน้านะครับ อ่า มี อ่า ฝนตกนะครับ เพิ่งบอกเมื่อสักพักนี่เองว่า โดนฝนวันนี้มานิดเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มาเจอกันแบบเต็มๆนะครับ ตอนนี้กล้อง GoPro ก็หลุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝนตกลักษณะนี้นะครับ ทางจะลื่นนะครับ ทางจะลื่นนะฮะแต่ลื่นสู้ตอนที่ แห้งแล้วก็แฉะๆไม่ได้ ครับเวลาฝนตกบางๆประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไม่ได้หนักมากนะครับก็จะ ลื่นพอสมควรนะครับลื่นพอสมควรนะครับแต่ถ้าฝนตกหนักเลยนะครับมีน้ำไหลประมาณนี้ จะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะครับจะไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ ครับตอนนี้เราก็ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกแต่ไม่หนักมากนะครับเป็นตกแบบปลอยๆนะครับ ฝนตกลักษณะนี้ควรทิ้งระยะห่างเช่นเดิมนะครับ ไม่ควรใกล้กันเกินไปนะครับเผื่อช่วงรถที่กำลังไหลนะครับ จะไปไหลชนท้ายได้นะครับ สังเกตทางนะครับจะค่อนข้างเป็นลอนนะครับเป็นสันนะครับแล้วก็เป็นลุ่มเขาเรียกเป็นร่องแล้วกันนะครับเป็นร่องนะครับ ดูคันหน้านะครับ เริ่มเอียงแล้วนะครับคันหลังก็เอียงเหมือนกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ค่อยๆไหลกันไปเรื่อยๆนะครับ คันด้านหน้านะครับเป็น ซี เอฟ Moto ยู หกร้อย นะครับ คันนี้บอกคำเดียวว่าวิ่งดีมากๆนะครับ เป็นเครื่องสูบเดียวนะครับ เป็นเครื่องสูบเดียว สังเกตล้อหลัง คันหกร้อย หกร้อยนะครับจะสังเกตได้ว่า ยางนะครับเต็มไปด้วยนะครับดินนะครับพอกไว้นะครับ การวิ่งลงเขาลักษณะนี้ห้ามตามท้ายกันเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันจะไหลชนกันนะครับเพราะว่า สังเกตเบรกนะฮะ คือต้องมีการเบรกกันตลอดเวลานะครับ เราเราสามารถใช้ Engine Brake ก็ได้เช่นกันนะครับถ้าใช้ Engine Brake เราแทบไม่ต้องเบรกเลยก็ว่าได้เราคอยเติมแต่คันเร่งตลอดตลอดนะครับเพื่อให้เกิด Engine Brake นะครับมันก็จะช่วย เบรกรถอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับเราต้องการเร็วก็กดขึ้นไปนะครับเราต้องการแบบว่า ให้มันช่วยชะลอหรือช่วยเบรกเนี่ยฮะเราก็แตะที่คันเร่งนิดนึงนะครับ ทางตรงนี้ก็จะค่อนข้างหวาดเสียวนิดนึงนะครับ ครับ ทางที่เราวิ่งอยู่นี้นะครับ ก็จะค่อนข้างฟิตและชิดเลยนะฮะ ดูจากหน้ารถนะครับ คือ คือวิ่งเบียดต้นไม้ตลอดทางนะครับ แต่เป็นพวกต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ใช่ต้นใหญ่นะครับ เป็นพวกกิ่งไม้ใบหญ้าทั่วๆไปนะครับ อ่า ตอนนี้เรามาเข้าทางรูหนูนะครับ สายออฟโรดจะชอบกันเส้นทางประมาณนี้กันมากนะครับ เวลาฝนตกนะฮะ เขาจะชอบกันมาก เพราะว่ารถลื่นนะครับ ยิ่งรถลื่นนะครับ ยิ่งไหล ยิ่งสนุกนะครับ ตอนนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ เกิดรถนะครับ พลิกลงด้านซ้ายนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการกู้ขึ้นนะครับ เพราะว่าทางลื่นนะครับ ดูจากยางรถนะครับ ที่ ดินเกาะนะครับ จะทำให้รู้ได้ว่าตัวนี้ถ้าวิ่งแล้ว ไปเจอที่ เป็นร่องนะครับ เป็นที่ลื่นๆแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นร่องด้วยนะครับ มันจะไหลไปตามไหลลงตามร่องเลย แล้วคราวนี้ถ้า control ไม่ดีนะครับ มันก็จะพลิกได้นะครับ ครับ ตอนนี้เรารอท่านสมาชิกนะครับ ที่ตามมาด้านหลังนะครับ เพราะว่าด้านหน้านะครับ จะมีทางแยกนะครับ สองทางแยกนี้นะครับ มีรอยล้อนะครับ อ่า คือสิ่งที่สำคัญคือถ้าเราวิ่งออกซ้ายไปแล้วก็สมาชิกบางท่านนะฮะ วิ่งตรงไปอย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่ได้เลี้ยวซ้ายนะครับ ปัญหาที่เกิดคือว่าเขาจะเสียเวลาวิ่ง อ่า เป็นชั่วโมงนะครับ เวลาหากันไม่เจอนะครับ เขาก็จะวิ่งไปงั้นแบบนั้นตลอดเลยนะฮะ อ่า สิ่งที่ อ่า เราต้องทำคือต้องรอให้ครบทุกคนนะครับ แล้วก็ไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาพบกัน อี พี ที่แปด เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ว่า อ่า จะเจออะไรกันบ้างนะฮะ ใน อี พี ที่แปด นะครับ อี พี นี้โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ